ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับมาแบบตามใจคนจัดไม่ขัดใจคนฟังนะครับ ก่อนเวลานัดเราปกติไปสิบห้านาทีนะครับโดยประมาณ ผมน่าจะ ที่จริงจะมาแจ้งพี่น้องเฉยๆว่าจะไม่จัดรายการนะครับ ในเวลาเที่ยงแต่ว่ามันมีประเด็นซึ่งด่วนมาก นะครับวันนี้เราคุยกันเนี่ยวันที่สิบสี่เดือน มิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับวันอาทิตย์ที่ประเทศไทย มันมีเรื่องด่วนนะที่ผมคิดว่าอยากจะ พูดคุยกับพี่น้องสั้นๆนะครับในเวลาสักสิบนาทีหรือไม่เกินนั้นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยครับผมนี่นะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะนะจริงๆเนี่ยไอ้เรื่อง กฎหมายนะเรื่องเหล้ายาปลาปิ้งเนี่ยนะผมเองเนี่ยก็ต้องถือว่าโดยศีลห้าเนี่ย ก็ นะ ถือว่าเรื่อง ของมึนเมานะครับสุรายาเมาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ นะต้องลดละเลิกถ้าเลิกได้เลยไม่กินเลยก็ดีที่สุดนะครับแต่สำหรับคนในสังคมที่นะ เป็นนะผู้มีอันจะกินนะ ผู้ที่ไม่เดือดร้อนนะและผู้ที่สุขภาพก็ นะโอเค แล้วก็สังคมเนี่ยก็ยังมีอะไรที่จะต้อง มาเป็นนะ เครื่องเชื่อมความสัมพันธไมตรีหรือว่าบางทีจะดื่มเพื่อสุขภาพเนี่ย นะมันไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยผมนี่ก็ดื่ม นะตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะ แต่การดื่มนั้นนะตอนวัยรุ่นนี่ดื่มเพื่อเมาแต่ว่าพอเป็นคนนะวัยกลางคนเนี่ยดื่มเพื่อสังคม พอเป็นวัยแก่นี่จะเริ่มเป็นการดื่มเพื่อสังคมและสุขภาพ แปลว่านะ เฉพาะญาติมิตรนะเพื่อนฝูงมิตรสหายวงสังคมที่ นะ จำกัดลงมานะไม่ใช่ไปเรื่อยเปื่อยไม่ใช่ไปเพื่อความสนุกสนาน ความสนุกสนานนะมีแน่แต่มันเป็นเพื่อความสัมพันธไมตรีเพื่อการนะเขาเรียกว่า ชโลมใจนะ สำหรับมิตรสหายเวลาแก่แล้วก็ต้องการคนที่คุยกันถูกคอประสบการณ์ตรงกันนะพื้นฐานความรู้ภูมิธรรมนะนะศีลเสมอกันหรืออะไรประมาณอย่างนี้คุยกันแล้วมันก็สนุก แต่การนะมันจะเน้นที่การคุยและการกินนะมากกว่าการที่จะต้องดื่มให้เมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิทธิโดยชอบธรรมนะเรื่องเหล้ายาปลาปิ้งเนี่ยมันมีมาแต่ยุคโบราณ นะศาสนาคริสต์ไม่ห้ามพุทธไม่ห้ามนะครับจะมีห้ามก็มีพี่น้องมุสลิมเนี่ยที่ห้ามเด็ดขาดนะครับ แต่สุราเมรยะนี่ก็งดเว้นได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะแต่สำหรับพี่น้องมุสลิมนี่เรียกว่าเขาบางทีเขาเป็นกฎหมายเลยทีนี้บ้านเราเมืองเราเนี่ยอยู่ๆเนี่ยนะอันนี้กฎหมายเขาอ้างว่ามีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะ มาตราสามสิบสองเนี่ยเขายกกันมาเนี่ยแล้ววันนี้จะมาบังคับใช้เออจะเอากันอย่างนั้นไหมประเทศไทยไม่ต้องกินเหล้าละไม่ต้องผลิตเหล้าเลยนะครับเหล้าเบียร์เบียร์ช้างเบียร์สิงห์ นะเลิกให้หมดโรงงานเลิกให้หมดถ้างั้นผมก็เอาด้วยครับ เพราะว่าถ้าไม่ต้องกินเหล้ากันทั้งประเทศเป็นนโยบายเลยเนี่ยไม่ต้องผลิตนะครับ เอาเลยนะแต่ว่าเมื่อมันยังทำอย่างนั้นไม่ได้ผมขออนุญาตครับทำผิดกฎหมาย ประเทศไทยนะ นะครับไวน์ที่ซื้อไว้นะครับ รอรับถ้าเกิดว่ามีญาติสนิทมิตรสหายโอกาสสำคัญก็เอามาดื่มนะครับมีอีกทั้งเป็นกระตักนะครับ ผิดกฎหมายตรงไหนมันเสียหายตรงไหน นะครับก็ไม่รู้นะความ ตอแหลกันของสังคมไทยเนี่ยบางทีมันก็อดที่จะประชดประชันอย่างนี้ไม่ได้นะ เอาทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งนะพวกเราต้องต้องพูดคุยกันนะครับก็คือเรื่องของหนี้สินเนี่ยเมื่อวานผมพูดหนี้หกล้านล้านนะครับก็เป็นหนี้ของธนาคารแห่งประเทศไทย นะ แล้วก็ หมุนกันในสถาบันการเงินไม่เกี่ยวกับเรา นะ ไม่ใช่เราก็ไม่ใช่ไม่เกี่ยวแล้วครับนะมันก็เป็นหนี้สินของพวกเราเนี่ยแหละของภาครัฐนะครับแต่นี่เอ่อ นะมันจะเกี่ยวโดยตรงโดยอ้อมอย่างไรเนี่ยนะหมุนไปหมุนมาเนี่ยขาดทุนมามันก็ต้องเข้าทางเรานั่นแหละนะ แต่ว่าส่วนที่เกี่ยวข้องกับเราที่ต้องร่วมกันรับผิดชอบคือหนี้สาธารณะซึ่งตอนนี้แตะ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านล้าน เดี๋ยวก็เอามาอีกสองล้านล้านนะครับ นะหรือเปล่านะตอนนี้เนี่ยได้นับไปแล้วหรือยังนะแต่ว่า ลักษณะหนี้สินที่มันเยอะแยะมหาศาลอย่างเงี้ยเฉพาะยุครัฐบาลประยุทธ์อยู่มาห้าปีเนี่ย สร้างหนี้สร้างสินเพิ่มให้กับบ้านกับเมืองนะมากกว่ามีคนเคยพูดนะนายกรัฐมนตรีประเทศไทยทั้งหมดนะครับที่เคยสร้างหนี้สร้างสินมานะ แล้วทีนี้คำถามที่ผมถามให้พี่น้องเนี่ยอนาคตชาติไทยในเงื้อมมือใคร นะ วันนี้การตัดสินใจต่างๆเนี่ย นะ สิทธิเสรีภาพของเรา นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องการทำมาหากินเรื่องผลประโยชน์ ต่างๆนะกฎหมายที่จะมาควบคุมสิทธิเสรีภาพนะ โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องการแสดงออกต่างๆวันนี้มันไปในทิศทางที่ ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าอนาคตชาติไทยเนี่ยมันจะอยู่ในมือของเผด็จการ นะไม่กี่กลุ่ม ที่วันนี้นะบีบได้บีบเอาบีบได้บีบเอาแล้วคนไทยจะยอมกันไปถึงไหน ทีนี้เรื่องที่มันไม่ต้องมันยอมกันไม่ได้เนี่ยผมว่านะเรื่อง ซี พี ที พี พี เนี่ย คือรายละเอียดเนี่ยมีการพูดคุยกันไปแล้วนะประเด็นที่ผมว่าเป็นห่วงที่สุดก็คือว่าเรื่อง นะ เอ่อ เขาเรียกว่า สถานะของพี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะเกษตรกรทั้งหลาย ต่อไปเนี่ยเมื่อมันไปทำสัญญากับต่างประเทศเนี่ย นะเท่าที่ผมฟังมาคร่าวๆก็คือว่า มันจะให้สิทธิ์ของการจัดการในเรื่องการเกษตรเนี่ย ให้มันไปตกอยู่ในมือบรรษัทใหญ่ๆในประเทศ นะซึ่งจะเขียนกฎหมายรายละเอียดยิบย่อยไปด้วยเนี่ยที่สุดแล้วก็จะนำไปสู่การที่นะ เมล็ดพืชพันธุ์ต่างๆของเกษตรกรเนี่ย นะไม่สามารถที่จะเก็บแล้วก็เอามาทำพันธุ์อะไรได้ทุกอย่างมันเป็นลิขสิทธิ์แล้วก็คือเปิดโอกาสสำหรับการกินรวบของทุนสามานไม่กี่ตระกูลในประเทศไทย ยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกเยอะแยะแล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าการไปนะสร้างความสัมพันธ์กับ ต่างประเทศตรงนี้เนี่ยหนึ่งถ้าไม่ทำก็ไม่จำเป็นเพราะจริงๆเนี่ย ทวิภาคีเราคุยได้กับทุกชาติอยู่แล้วเรามีสินค้าดีๆไม่จำเป็นต้องไปผูกพันด้วยกติกาใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องไปเล่นเกมกับนะเล่นเกมของเผด็จการ นะหรือประเทศใหญ่ๆใดๆเพราะเราเนี่ยสินค้าเรามันมีตลาดทั่วโลกรองรับอยู่แล้วทำไมต้องไป แล้วที่สำคัญไปแล้วเราจะเสียในเรื่องนะลิขสิทธิ์ โทษที การต้องไปจ่ายลิขสิทธิ์ต่างๆโดยเฉพาะยาเยอะเนี่ยมันจะแพงรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เท่าที่ผมฟังเนี่ยสาเหตุหลักที่จะไม่ยอมเข้าเนี่ยลังเลที่จะเข้าตอนนั้นเนี่ย ก็เพราะว่ายาเนี่ยมันจะราคาแพงมากนะ เอาละนะทีนี้ตอนนี้เนี่ยเมื่อมันเข้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย นะ คนเขาก็บอกว่าเลือกตั้งที่ผ่านมาใครที่กากบาทเลือกพรรคพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยจงภูมิใจเถิดท่านได้นำเกษตรกรทั้งชาติให้เป็นทาสบนที่ดินของตัวเองอย่างสมบูรณ์ นะนี่ก็พี่น้องก็ส่งกันมานะนะ แล้ว นะครับ ผูกขาดนะครับ เมล็ดพันธุ์แลกค่าเงินบาทนะ แล้ววันนี้นะครับมีคนเขาส่ง อินโฟกราฟิกมาเนี่ยบอกว่ากกร มีมติ นะครับหนุนไทยเข้าร่วม ซี พี ที พี พี ครั้งที่คราวที่แล้วเนี่ยก็มีการทักท้วงกันก็เลื่อนมาเราก็เห็นอยู่แล้วว่านะเลื่อนมาเพื่อเพื่อไม่ให้กระแสมันแรง แต่ตอนนี้เมื่อประชาชนไม่พอใจ นะเขาก็ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแต่สิ่งที่เขาต้องได้บริษัททุนใหญ่ๆทั้งหลายที่อยู่หลังเบื้องหลังนโยบายของรัฐเนี่ยมันจะเอาให้ได้พี่น้อง มันจะเอาให้ได้เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผ่านกกรไปแล้ว นะ แล้วนี่ยุ่งสิครับ แล้วพวกเราจะเอาแค่นะมานั่งโพสต์กันแล้วบอกว่า นี่นะ ข่าวร้ายของเกษตรกรกระดูกสันหลังชาติรัฐบาลสิ้นคิดมันผ่าน อี พี นะต้อง ซี พี นะ อ่า ที พี พี ไปเมื่อวานนะนี่อันนี้ต้องไปเช็คนะครับ บีบคอ เข็นฆ่ากดขี่ชาวนาเกษตรกร ให้ตายนะครับอิสระเสรีภาพของคนไทยจะหมดสิ้นแล้ว เรากำลังเปลี่ยนแปลงประเทศครั้งใหญ่ย้อนกลับไปสู่ยุคทาสโดนกดขี่ทุกวิถีทางอันนี้พี่น้องก็ส่งกันมานะครับ ซึ่งแน่นอนครับในเรื่องรายละเอียดรายละเอียดเนี่ยสภาเนี่ยไปโหวตยังไงก็จะแพ้ นะครับเพราะว่าถ้าเจ้าสัวบริษัทใหญ่ๆที่อยู่เบื้องหลังที่เขาจะได้ประโยชน์จากการเข้าร่วมครั้งนี้เนี่ย เขาต้องการเนี่ยอิทธิพลที่เขามีต่อประเทศไทย แล้วทีนี้มันยังมีผลเสียอื่นอีกตั้งเยอะตั้งแยะแล้วความเป็นจริงคือว่า ถ้าไม่เข้าไปร่วมเนี่ยเราเสียอะไรมากมายไหมล่ะสินค้าเราในประเทศเราเนี่ยไม่ต้องไปผูกมัดกับใครหรอก นะครับมันสามารถที่จะมีตลาดทั่วโลกที่ทำให้เกษตรกรเราหรือว่านะการค้าขายของเรานั้นไม่ได้ไปเสียเปรียบใครมากจนเกินไปหรอกนะเพราะสินค้าดีใครก็อยากได้ข้าวเคออย่างเงี้ยนะอันนี้ก็นะวันนี้ก็นะตั้งใจจะพูดสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับก็นะ ใช้เวลาไปน่าจะไม่ถึง ประมาณ ไม่ถึงสิบนาทีดีมั้งนะพี่น้องนะ ก็เอาละนะสั้นๆอย่างนี้นะครับเผื่อพี่น้องคิดถึงอย่างน้อยสุดเนี่ยก็ถือว่าได้แวะมาเยี่ยมกันนะครับนะ อนาคตชาติไทยในเงื้อมมือใคร เมื่อประชาชนเราคิดว่าเราเรียกร้องหาประชาธิปไตย แล้วพวกนี้มันเป็นพันธะผูกพันถึงรุ่นลูกรุ่นหลานกระทบกระเทือนชีวิตเราเนี่ย รัฐบาลที่ วันนี้นะครับยัดเยียดกันเข้าไปจนกระทั่งไปยึดเสียงข้างมากในสภาแล้วเนี่ย ตั้งคนของตนเข้าไปทำนู่นนั่นนี่ตัดสินออกมาถ้าเราคิดว่าสิ่งที่มัน จะกินรวบประเทศเนี่ยทำกันง่ายๆอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยอาศัยเสียงที่ได้ปล้นไปจากเสียงที่แท้จริงของประชาชนเนี่ยพี่น้องจะอยู่นิ่งเฉยเลย วันนี้พูดกันว่า save save หรือว่าตามหาความจริงนะ save วันเฉลิม วันนี้ผมว่าพี่น้องมีภารกิจที่จะต้องนะดำเนินการอย่างเต็มที่แล้วล่ะถ้าพี่น้องอยู่เฉยๆไม่ส่งเสียงอะไรเลยนะครับ มันก็จะเป็นไปตามที่เขาต้องการแล้วเขาได้มาตลอด วันนี้คนไทยจะตะโกนพร้อมกันได้หรือยังว่า พอกันทีนะถ้าถึงเวลานั้นนะครับ enough is enough ถ้าพี่น้อง นะไม่เอาสักอย่างเนี่ยใครก็ทำอะไรไม่ได้นี่ผมก็บอกพี่น้องไว้แค่นี้นะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้ต้องขออภัยที่นะอยากจะพักผ่อนนิดนึงนะครับก็อย่างน้อยสุดก็ยังมีเสียงมีภาพนะครับมาทักทายพี่น้องนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ